<laughs> กูกลับมาแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่ารูปเกมเนี่ยไอสัตว์เมื่อคืนในใจกูนี่เสมอแน่ๆ แต่ว่าเมื่อคืนกูชนะ ไอสัตว์กูกลับมาแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งกูลุ้น top four แบบเต็มตัว เต็มตัวสัสๆมึงคิดดู ว่าเหี้ยแม่งไม่มีใครคิดว่าซิตี้แม่งจะกลับมาลุ้น top four ยู ซี แอล ได้หรอกกูกลับมาได้ และพวกมึงอย่าลืมนะไอสัตว์พวกมึงอย่าลืมนะ กูมีเป๊ปกัวร์ดิโอล่า กูอะเคยด่าเป๊ปเยอะมาก ถ้าทุกคนย้อนย้อนคลิปกลับไปดูเมื่อต้นปีที่แพ้บ่อยๆกูด่าแบบด่าดักมาก คือถ้าไม่ดีกูก็ด่า ถ้าเล่นดีกูก็ชม แต่ไม่ว่าเป๊ปจะเล่นดีไม่ดียังไง เป๊ปจะคุมทีมดีไม่ดียังไง กูไม่เคยคิดอยากจะให้เป๊ปออกจากทีมเลย ถ้าทุกคนไปย้อนดูอะ เพราะว่าอะไร ไอ้เชี่ยพวกมึงบ้าหรือเปล่ามึงบอกเป๊ปตกยุคอะ เป๊ปนี่นะตกยุค กูอะยังยังยังมั่นใจในคลาสของเป๊ปน้อยแต่ที่กูติส่วนมากมันจะเป็นพวกไอเปลี่ยนตัวช้าอะไรเงี้ยส่วนแท็กติกเคยแตะเป๊ปเลย แต่เรื่องวิจารณ์ตัวอาจจะมีมั่งกับการเปลี่ยนตัว แต่กูจะบอกให้ เป๊ปก็ยังคงเป็นเป๊ป และสุดท้ายนี้เช่นเคย แฟนเราไม่ได้หลายคน แต่ฟุตบอลทีมที่รักเนี่ย เราไม่ได้แค่ทีมเดียว